บางแสนโคตรน่าเที่ยวเลยครับ ตอนนี้ข้างหลังเป็นชายหาดใช่ไหมส่วนตรงนี้ครับ นี่คือญี่ปุ่น ญี่ปุ่นแบบญี่ปุ่นตะโกนอะซึ่งวันนี้จะพาไปหลายที่ในบางแสนเลยครับ ทั้งญี่ปุ่นบางแสนนะ มีทั้งมุมถ่ายรูปคาเฟ่ร้านขนม แล้วก็ร้านโอเด้งอิซากายะ ดูมุมนี้คือญี่ปุ่นมาก ร้านเนี่ยอยู่ตรงริมหาดเลยจ้า ถ่ายรูปสวยแล้วก็บรรยากาศโคตรดี ผมคิดถึงตอนไปเที่ยวโอกินาวาเลยบรรยากาศแบบนี้ แล้วก็ยังมีอีกหลายคาเฟ่ที่บางแสนที่อยากจะมาแนะนำทุกคนในวันนี้ ทั้งคาเฟ่แนวซาวาน่าบ้าไปแล้วร้านนี้สุดจริง ขนมและเครื่องดื่มอร่อยมากๆ แล้วก็ยังมีคาเฟ่แผ่นเสียงที่มีไส้กรอก homemade ในตำนาน ทั้งหมดนี่แหละมันอยู่ที่บางแสน เดี๋ยวพาไปดูหน่อยจ้ะในอาสาพาไปหลง บางแสนเปลี่ยนไป และมันจะเฟี้ยวฟ้าวแน่นอนถ้าเกิดคุณมีคอนโดอยู่ที่บางแสนนะ นี่คือคอนโดใหม่ล่าสุดของ Origin Play บางแสนนะครับ น่าสนใจมากเลยทีเดียว เพราะว่าคอนโดนี้เนี่ยอยู่ใกล้หาดเลยนะ ติดกับมอบูรพาแล้วก็สูงถึง สามสิบสอง ชั้นนะครับ เป็นคอนโดตึกสูงแห่งเดียวในบางแสน สามารถ take view ได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยพระป่าสิ มองท้องฟ้าตอนพระอาทิตย์ตกลงไปในทะเลได้เลย และ facility เนี่ยก็ให้มาแบบครบครันเลยครับ จัดหนักและวิวโคตรสวยอะบอกเลยว่ามันเหมาะกับคนรุ่นใหม่สุดๆเลย เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะจ๊ะ เพราะว่าตอนนี้ขอรีวิวญี่ปุ่นบางแสนก่อนเราขับรถมาถึงแล้ว
เล่าให้ฟังก่อนว่ามันไม่ได้มีแค่ร้านเดียวนะครับ คือใน community เล็ก ๆ ตรงนี้เนี่ย ตอนเช้าเขาจะเป็นคาเฟ่นะตรงแถวนี้ ตอนเย็นเนี่ยจะกลายเป็นร้านราเมง
ที่นี่ชื่อว่าโอเมยะโอเด้งอิซากายะบางแสนนะอยู่ใกล้ๆกับหาดวอนเลย เปิดทุกวัน ใครไปแล้วเขาปิดเนี่ยแปลว่า ซวย <laughs> โทรไปเช็คก่อนนะ คือเขาเปลี่ยนทั้งเวิ้งเวิ้งหนึ่งที่อยู่ติดกับหาดเนี่ยเป็นญี่ปุ่นครับ มีไฟดงไฟแดงนะ มีตู้กดน้ำเปลี่ยนยันพื้นฟุตบาทเป็นญี่ปุ่นอะ
สวัสดีครับ ขายเลยจ้าแม่ค้า
ขายขนมปลาค่ะ
ขนมปลาภาษาญี่ปุ่นก็คือ ไม่รู้ <laughs> เอาชิ้นหนึ่งครับ
จะมีสามไส้นะคะถั่วแดงแล้วก็แฮมชีส
แน่นอนสิ ถ้าญี่ปุ่นก็ต้องหมูหยองครับผม
นี่เขาทำสดๆจริงๆนะ ไม่ได้เอาจากช่อง freeze แล้วก็ไปอบให้เรากินนะ หอมจังวะ หอมฉุยเลย
ออเดอร์คุณพรครับ
ไอ้ยนี่คือไมค์เรียกลูกค้า ออเดอร์คุณพร คุณพรถ่ายรูปอยู่ไม่ว่างมารับสาย งั้นผมแซงคิวนะพี่พรนะ <laughs> มาแล้ว ขอให้อร่อยกับขนมไทยากิของคุณครับ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ขนมไทยากิโอ้ยแต่มันแบบแค่จับดูว่ากรอบอะโอ้อร่อย พี่จ๋าเท่าไหร่จ๊ะหกสิบบาทไปจ่ายตังค์กันแล้วเดี๋ยวพาไปดูร้านต่อไปขอบคุณนะครับ
ตรงเมื่อกี้ตอนเช้าเป็นคาเฟ่ตอนเย็นเขาจะเป็นราเมงเนาะถ่ายลงถ่ายรูปอะไรเสร็จเดินมานิดเดียวจะเจอร้านนี้อเมยะโอเด้งอิซากายะนะครับ ในร้านเนี่ยจะมีเป็นเคาน์เตอร์ตัวยูแบบนี้ และในร้านก็จะมีข้าวของของยากุซ่าที่หลงรักสกอยเมืองไทยแล้วก็ย้ายถิ่นฐานมา อันนี้ผมพูดเอาเอง สวัสดีครับร้านนี้มีอะไรอร่อยบ้างครับ
อร่อยทุกอย่างค่ะ
เบื่อจังเลยคำนี้ครับเขาก็จะมีขายอาหารญี่ปุ่นแทบทุกอย่างเลยนะครับ
แต่ถ้าเกิดมาร้านเราเนี่ยแนะนำให้กินนี่แหละค่ะ
อะไรครับ
ส้มตำถาดค่ะ
ส้มตำถาดกระบาแล้วครับ นี่คือโอเด้ง homemade ทำเองต้มสดๆ หอมฉุย เราเลือกได้ในหม้อเลยครับ และพนักงานเขาก็จะป้ายมัสตาร์ดแล้วก็มิโซะไว้ตรงขอบจาน แล้วก็เทน้ำซุปร้อนๆเติมให้
เส้นบุกอันนี้ผมชอบกินมาก หอมซุปปลาโอร้านนี้คือ original มากนะ ให้มัสตาร์ดกับมิโซะมา โอ้ยรสชาติดีน้ำซุปอร่อยมากครับนี่แกงกะหรี่ที่นี่คือทำเองนะเป็นเมนูที่ชอบมากๆเลยอ่ะจิ้มไปแบบนี้ เฮ้ยอร่อยนะเนี่ยแล้วเส้นอุด้งเนี่ยลักษณะนี้คือเส้นสดเนี่ยเห็นปะอุด้งแบบนี้นะครับ คิดถึงญี่ปุ่นมากเลยเกินคาดไปไกลมากเลยครับทั้งเรื่องรสชาติแล้วก็บรรยากาศนะผมว่ามาได้หลายแนวสำหรับร้านนี้ก็คือมากับครอบครัวก็ได้หรือมากับเพื่อนตอนคือมาสังสรรค์ก็ดีเหมือนกันครับโอเคครับไปร้านต่อไปดีกว่า
ชอบจังเลยอะคนดู ตอนแรกนึกว่าเด๋อๆนะ แต่ว่าเฮ้ยมันดีมากเลยอะร้านต่อไปที่จะพาไปนะ ขับรถมาไม่ไกลเลยอะเขาแบบเปิดใหม่เลยคนดูจ๋า ร้านนี้เนี่ยจะอยู่ริมป่าชายเลนย่านอ่างศิลาเลยครับ ร้านทาบ นี่บ้าเอ้ย เป็นคาเฟ่แบบแนวซาวาน่าจริงจังมากคุณข้างในคือ เหมือนเราเป็นแบบชนเผ่าอะหมอกหมอกฟุ้งฟุ้งเต็มร้านถ่ายรูปสวย ทุ่งสวาน่าก็จะอยู่แบบแถบแอฟริกาเหนือเนาะจะเป็นแบบเขตร้อนหน่อยแล้วก็ดูเป็นชนเผ่าชนเผ่า ตกแต่งได้แบบบ้าคลั่งมากคุณสวยจริง
สวัสดีจ้าเมนูต่างๆนี่มีอะไรแนะนำครับ
ลูกค้ากินเป็นกาแฟหรือว่าเป็นพวกโซดาดีครับ
เป็นกาแฟดีกว่ากาแฟ
เป็นกาแฟนมหรือกาแฟดำดีครับ
อ่ากาแฟดำครับ
ดำน้อยหรือดำมากครับพี่
เอาเป็นดำปานกลางครับ
เออหวานน้อยหรือหวานมากครับ
อ่าเอาหวานน้อยแล้วกันครับอย่าบอกว่าหมดทุกแบบนะเอากาแฟที่มีกลิ่นอายของร้านนี้มากที่สุดแล้วกันครับ
นี่ครับสีตัวนี้เลยจะเป็นกาแฟผลไม้
เราว่าฮันนี่มันต้องมากับยูสุแล้วล่ะ
ส่วนตัว
แค่เห็นรูปก็คอแห้งแล้ว มีหลายอย่างให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นกาแฟหรือโซดา
นี่ขนมของร้านเราครับ
น่ากินมากเลยนะครับ
ไม่ถึงผมเหรอครับ
หมายถึงขนมสิครับ การที่คุณมาตรงนี้จะเกิดอาการเลือกไม่ถูกทันทีเพราะว่าน่ากินไปหมด แต่จำไว้นะคนดูชีวิตของเราต้องเลือกอย่าเก็บเธอไว้ทั้งสองคน
อันนี้ก็อร่อยมากนะอันนี้เป็นเป็นเนื้อเค้กทั้งหมดเลยครับ ทำจากช็อกโกแลตใครเดินมาก็กัดได้เลยอ่าใช่ครับอืมเดี๋ยวคนทำจริงนะ เมื่อกี้คือเลือกไม่ได้เลยว่าจะเอาแบบไหนเนาะเพราะว่ามันน่ากินทุกอย่างกาแฟเนี่ยก็มีให้เลือกเยอะมากเลยเขาให้มาเป็นแบบรังผึ้งแบบนี้แหละหอมมากอ่ะเป็นน้ำผึ้งป่า อืมหอมหวานมากๆบราวนี่มันเป็นเนื้อฝัดแบบนี้นะครับเติมครีมนึงครีมสดด้วย เฮ้ยอร่อยมากว่ะช็อกโกแลตคือมันเข้มข้นมากๆเค้กกาแฟแมคคาเดเมีย โอ้ยหวานน้อยกำลังดีอันนี้คือแนะนำนะอันนี้ก็เป็นนางเอกในตู้อะชี้เลยแบบชี้เอาในตู้นะ ใช่ครับเค้กครับแค่อยู่ใกล้ๆเขาผมก็รู้สึกตอแหลแล้วครับ และนี่คือไฮไลท์ที่จะเสิร์ฟหลังเที่ยงเท่านั้นนะจริงๆแล้วถ้ามาตอนเย็นเนี่ยเขาเสิร์ฟพร้อมเบียร์นะดูความน้ำจิ้มแกหมึกไข่ตัวนี้ แค่สดคือจบแล้วคือข้างในแบบกำลังจุยข้างนอกกรอบแบบแล้วพอตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบมันแทรกเข้าไประหว่างกลางระหว่างไข่กับตัวเนื้อแบบเหมือนโรงเรียนอาชีวะสองโรงเรียนต่อยกันนัวเลยปัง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 สุดท้ายกอดคอกันเรามันคือพวกเดียวกันนี่หว่าหอยเชลล์อบชีสเราราดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไป พยายามไม่พูดเวอร์แล้วเดี๋ยวคนดูไม่เชื่อมันอร่อยเว้ยอันที่แบบเป็นไฮไลท์นะใหญ่ขนาดนี้โตมายังไงหัวโรยไข่มาอีกทีนะครับนี่ปังนี่ซีฟู้ดนะ อืมผม รัก บางแสน
ก็จะพาไปร้านต่อไปนะครับ เดี๋ยวพามาดูส่วนต่างๆของ Origin Play บางแสนกันก่อน นี่ น่ารักเลย นี่คือห้อง One Bedroom Smart Living ขนาด ยี่สิบแปด ตารางเมตร หนึ่ง ห้องนอนนะ ดูดีเลยครับ แล้วก็ดีไซน์แบ่งออกมาเป็นสัดส่วนเลย มีทั้งพื้นที่โซนห้องนั่งเล่น ห้องเก็บของ ครัวปิดติดระเบียงสะดวกสบายนะ คือมันเป็นฟังก์ชันที่ใช้ได้จริงอยู่ได้แบบไม่อึดอัดนะ ซื้อไว้อยู่จริง ๆ ก็ได้ หรือว่าซื้อไว้อยู่แบบตากอากาศก็ได้ ฟังก์ชันเขาตอบโจทย์ได้ทั้งการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตเลยครับ ส่วน Facility เนี่ยก็ดีมากๆเลยเขาเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นี่วิวดีเกิน มี Facility อยู่บนดาดฟ้าเลยครับ ทั้งสระว่ายน้ำฟิตเนส แล้วก็ Co-working Space โอ้ยชอบวิวข้างบนมากเลยครับ เราสามารถออกกำลังกาย หรือว่าทำงานนะ แล้วก็มองวิวทะเลไป บางแสนเนี่ยเฟี้ยวฟ้าวนะ ต้องลองไปดูแล้วล่ะ Origin Play บางแสน
มาเจออีกร้านหนึ่งครับ นี่คือสภาพของละแวกนี้นะ เป็นแบบทาวน์เฮาส์ปกติชนมาก ๆ เลย แต่ว่าพอเราขยับแคบเข้ามาอีกนิดนึง อะไรกันครับเนี่ย
ร้านนี้มีชื่อว่า Made in บางแสน ข้างในคือแต่ไม่ด้วยแผ่นเสียงเลยครับ นี่คือพี่เจสซี่แล้วก็พี่ปลื้มเจ้าของร้านนะครับ เราอยากให้คนได้เสพค่ะ เสพเสียงเพลงและบรรยากาศนะครับ เพราะว่าชั้นที่สองเนี่ยก็จะเป็นร้านขายแผ่นเสียงจริงจัง มีทั้งแผ่นทั้งเครื่องเลยนะครับ ก็มาอุดหนุนได้ราคาไม่แพง ส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะมีดีเจมาเปิดแผ่นเสียงนะครับ เพลงนี้ก็จะแล้วแต่วัน แล้วแต่กู เออ เออ แล้วแต่ดีเจนั่นเองนะครับ <laughs> และร้านน่ารักมากพี่ปลื้มแกออกแบบเองนะครับ แกเป็น interior ส่วนอาหารเหล่านี้พี่เจสซี่เป็นคนทำเนาะ ซึ่งร้านนี้ถูกขนานนามว่าเป็นราชาแห่งไส้กรอกโฮมเมดบางแสน ทุกชิ้นถูกละเมียดละไมละม้อยโดยฝ่ามืออรหันต์ของพี่เจสซี่ ก็มีทั้งไส้กรอกหมูรสกะเพรานะครับ แล้วก็ไส้กรอกรสซอสพริกศรีราชา แปลกดี ชอบมากตรงที่เขาเสิร์ฟพร้อมกับมันบดแล้วก็ sauerkraut นะครับ พอมีเครื่องเคียงแบบนี้นะครับ เหมือนเราไปกินที่เยอรมันจริง ๆ แต่ว่ารสชาติของไส้กรอก adapt ความเป็นไทยลงไปอ๋อ ยอดเยี่ยม อร่อยมาก แล้วมีพาสต้าด้วยนะครับ อันนี้เป็นพาสต้า egg sausage ไส้กรอกเนี่ยคือเนื้อโคขุนนะครับ และเส้นเนี่ยใช้เส้นหมี่ซั่วแทนสปาเกตตี้อ๋อมันดีเหลือเกินครับ และยังมีอีกหลายอย่างเลยที่เขารังสรรค์ขึ้นมานะครับ นี่คือข้าวหน้าไส้กรอกหมูรสกะปิ เนี่ยมีเป็น wrap ก็มีอ่ะเลือกได้ถึง เก้า รสชาติเลยนะครับ แล้วก็ยังมีไอศครีมวานิลาเจลาโต้ทำเองเช่นเดียวกันจ้ะ
อันนี้ร้านตรงญี่ปุ่นเมื่อกี้เขาแนะนำมาครับ ตอนหนูนะมานะ
ค่ะ
หนูเมาเมาๆนะ สั่งอันเนี้ยฟื้นเลยอ่ะ มันคืออะไรครับ
คือมันฝรั่งหั่นเต๋าทอดกรอบ
คนไทยก็จะชินกับเฟรนช์ฟรายนะ เป็นแท่งยาว
เจสซี่ว่าทานอันนี้แล้วลืมเฟรนช์ฟรายเป็นเส้นไปเลย
ๆจริงเหรอ อืมเฟรนช์ฟรายคืออะไรครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อร่อยจริง อร่อยจริงนี่โคตรดีเลย
บางแสนคือแบบตอนนี้มันดีมากเลยคุณ ทั้งตรงชายหาดนะที่ถูกจัดระเบียบใหม่เนาะดูสะอาดสะอ้านอย่างกับไมอามี่อ่ะไม่มีเตียงสนามแบบรุงรังแบบเมื่อก่อนที่เราเข้าใจแล้วเนาะและร้านดีๆเปิดใหม่เพียบเลยครับร้านที่แนะนำทั้งหมดวันนี้อยากให้ไปลองนะขับรถไม่ไกลด้วยเป็นทะเลที่ไปแล้วไม่เหนื่อยจริงๆแล้วก็คงจะดีถ้าเกิดตื่นมาแล้วเจอบางแสนเจอทะเลเลยทุกคนจะชอบแน่นอนครับ
คอนโด Origin Play บางแสนเป็นคอนโดตึกสูงแห่งแรกใจกลางบางแสน
เป็นอีกตัวเลือกที่ดีมากๆเลยอยู่ไม่ไกลจากหาดนะแล้วก็ใกล้มอบูรพาด้วย Facility เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ มีห้องหลาย type เลยนะครับ เลือกดูได้เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านบาท แต่ถ้าเกิดจองภายในงานเนี่ยรับส่วนลด สองแสน เลย สามารถไปดูห้องตัวอย่างครั้งแรกได้วันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ตุลาคมนี้นะจ๊ะ ใครที่สนใจเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์นะจ๊ะ ถูกดีเฟี้ยว Origin Play บางแสนจ้ะ ผมว่าวันหยุดนี้ทุกคนน่าจะอยากไปบางแสนละ แต่ว่าอย่าไปคนเดียวนะ แท็กชวนเพื่อนด้วย
มึงมึงไปบางแสนกัน